นี่เดี๋ยวหาว่าเต็นท์เราไม่มีกระบะ นี่ดูกระบะ จะจะแจ้งรายละเอียดให้ฟัง ขอสตาร์ทก่อนได้ไหม จะหาว่าสตาร์ทไม่ติด นี่ ไททันปีสองพันสิบเอ็ดนี่ น่ะหาที่เปิดไม่เจออีกแล้ว นี่ นี่สองจุดสี่ ซี เอ็น จี โรงงานกลัวอะไรกันนะ นี่แก๊สเดิมๆจากโรงงานนะ นักวิศวกรรมเขาคิดออกมาแล้วใช้ได้ กลัวอะไรกัน เดิมๆนี่ เอาไปใช้อย่างเดียวนี่ขนของได้ด้วยขนของก็แถมประหยัดนี่ดู เบาะหนังนะบอกให้ ดูนี่ กว้าง เดี๋ยวหาว่ามีกระบะขาย ขายนะคันนี้ขาย ขายไม่แพงด้วย ขายถูกกว่าเต็นท์อื่นเขาอีก เต็นท์อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้แต่เต็นท์เนี้ย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ซื้อ ดูรถไม่เป็นเหรอเดี๋ยวช่วยดูนี่นะ เดี๋ยวหาพวกกันเต็นท์ไม่ใช่พวกกันนี่เดี๋ยววิจารณ์เล่นเห็นเลย นี่อยากย่ายก็มีนี่เห็นไหมนี่อยากย่ายก็มีเนี่ยเต็นท์ควรปรับปรุง เนี่ยไม่วิจารณ์อะไรอีกอะ โอ้นี่เช็ดรถบ้างไหมเนี่ยเต็นท์เนี่ยโอ้ นี่ นี่วิจารณ์นะไม่ใช่พวกเต็นท์ไม่ใช่พวกเดียวกันกับเต็นท์นะนี่ฝุ่นเฟิ่นเนี่ยโอ้ แต่ขายไม่แพงให้อภัยได้ขายไม่แพง ดู อย่ากลัว ซี เอ็น จี โรงงานกลัวอะไรใช้เถอะ ผ่อนแค่สามพันนิดๆซื้อ เดี๋ยวหามันรถไม่แรงนี่ นี่ นี่อยากอยากติอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งนะของเต็นท์นี่นี่ซื้อรถแถมนี่ยัน นี่ไม่ใช่พวกเต็นท์นี่ติเหมือนกันติติหมดอะ เราเป็นคนซื้อรถอะติ จริง มีอะไรติอีกอะ